จุดเริ่มต้นนะครับที่ผมได้มาทำไร่อ้อยก็สืบเนื่องจาก ช่วงที่ผ่านมานะครับ พ่อก็ได้ทำไร่อ้อยบุกเบิกทำไร่อ้อยมานะครับ ตั้งแต่สมัยโรงงานน้ำตาลที่ภูเขียวนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีโรงงานน้ำตาลมาตั้งอยู่ ในอำเภอวังสะพุงนะครับ ทั้ง2โรงงานนะครับ ก็เป็น จุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นที่ผมได้มาทำก็คือตอนนั้นพ่อได้เสียชีวิตลงนะครับ ก็ไม่มีใครที่จะทำต่อ ผมก็ได้ ทำไร่อ้อยในส่วนของตรงเนี้ยต่อจากท่านนะครับ ก็ ช่วง แรกๆนะครับ เราก็ทำตามกันมานะครับว่า1นะครับเราต้องใช้ผาน3นะครับผาน3ผาน4ผาน6นะครับในการปลูกอ้อย แล้วก็ ทำร่องอ้อยโดยใช้คนปลูกนะครับ วางลำนะครับ ใส่ปุ๋ยใช้คนกบนะครับ ก็ แต่ก่อนก็ดีนะครับ แต่พอมาปัจจุบันนะครับ ผมก็ได้มาหันเหว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ในเมื่อดินที่เราเคย ปลูกอ้อยมานะครับ ตั้งแต่10-20 ปีที่แล้วนะครับ มันก็จะทำให้ในส่วนของธาตุอาหารนะครับ ก็ไม่ค่อยมีในส่วนของดินนะครับ ก็เกิดการแข็งตัวเป็นดินดานนะครับ ผมก็เลย หันมาว่ามีนวัตกรรมตัวไหนบ้างนะครับ ที่ จะมาใช้กับไร่อ้อยนะครับ ซึ่งทำให้เรานั้น สามารถที่จะปลูกอ้อยนะครับ ได้ปริมาณของตออ้อยที่ ได้ 3-4 ตอนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณ อ้อยได้เพิ่มขึ้นนะครับ ได้ปริมาณตันอ้อยเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็เลยหันมา ใช้ในส่วนของนวัตกรรมนะครับ เรื่องของการระเบิดดินดานนะครับ ที่ได้พูดถึงไปแล้วนะครับ เรื่องของการระเบิดดินดาน เรื่องของการ เตรียมดินนะครับ การเตรียมดิน การปรุงดินให้อ้อยนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับ เราต้องเข้าใจว่าอ้อยนะครับเป็นพืชที่ต้อง ทำดินเราจะต้อง ปรับปรุงดินให้เหมาะสม กับการเจริญเติบโตของเขานะครับ เนื่องจากการปลูกครั้งแรกนะครับ เราจะเตรียมดินยังไงนะครับ ให้ดินละเอียดที่สุดนะครับ ไปจับกับท่อนอ้อยพันธุ์นะมากที่สุดนะครับ เราก็มีการศึกษา จาก วารสารต่างๆ จากการให้ความรู้ของเกษตรอำเภอนะครับ วังสะพุงเกษตรจังหวัดเลยนะครับ ท่านก็ มีในส่วนของด้านวิชาการนะครับ เข้ามา ให้กับ ตัวของเกษตรกรนะครับ โดยจะมีการให้ เป็นวิทยากรนะครับ ให้ผมไปเป็นวิทยากรบ้างนะครับ แล้วก็ทางเกษตรจังหวัดทางเกษตรอำเภอมาเป็นวิทยากรบ้างนะครับ ก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมก็เลยคิดว่าในส่วนนี้นะครับ เราทำไร่อ้อยอยู่แล้ว เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ จน มา มีความ เรียกได้ว่าสามารถทำไร่อ้อยเป็นอาชีพได้อย่างมั่นคงนะครับ ครับก็สืบเนื่องจากการที่เราเปลี่ยนมาใช้ระบบเทคโนโลยีนะครับ เข้ามาในการบริหารจัดการในอ้อยของเรานะครับ ซึ่ง พอผมนำมาบริหารจัดการในส่วนของแปลงของผมแล้วนะครับ เราก็พยายามที่จะ ถ่ายทอดนะครับ ความรู้นี้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยนะครับ ในพื้นที่ ความรับผิดชอบนะครับ โดย ผมก็ได้ ดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นนายกสมาคมนะครับ เกษตรกรชาวไร่อ้อยจังหวัดเลยนะครับ ในส่วนของการประชุมนะครับ ในส่วนของการให้ความรู้พี่น้องเกษตรกร ผมก็จะสอดรับแนวทางในส่วนของการใช้เทคโนโลยีนี้นะครับ ร่วมกับโรงงานน้ำตาลนะครับ แล้วก็ร่วมกับทางเกษตรจังหวัดเลยนะครับ เกษตรอำเภอวังสะพุงนะครับ ที่จะให้ความรู้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็หันมานะครับ ที่จะ ใช้เทคโนโลยีนะครับ ถึงแม้เรื่องของการระเบิดดินดานเขายังจะไม่มีแต่นะครับ ตอนนี้มีการขยายร่องอ้อยนะครับ มีการขยายร่องอ้อยจาก ที่เคยปลูกเม็ดนะครับ เม็ด10 เม็ด20 ตอนนี้มาปลูกที่เม็ด50นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องจักรเครื่องมือนะครับ เข้าไปใช้ใน การบริหารจัดการอ้อยนะครับได้นะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็เห็นนะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการนำเครื่องจักรเครื่องมือเข้ามาใช้ เนื่องจากตอนนี้นะครับ คือยุคของ แรงงานที่เราเคยใช้แรงงานคนเนี่ยจะค่อยๆหมดไปนะครับ แล้วแรงงานในปัจจุบันนะครับ ลูกหลานนะครับ พี่น้องชาว จังหวัดเลย พี่น้องชาวอำเภอวังสะพุงนะครับ ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ไปทำงานโรงงานบ้างนะครับ ไปทำงานบริษัทบ้าง แล้วก็ไปขายลอตเตอรี่บ้างนะครับ เราจึงขาดแคลนแรงงานในส่วนของแรงงานที่จะมาทำในไร่อ้อยนี้มากนะครับ การใช้แรงงานนะครับ เราก็จะใช้ต้นทุนที่สูงนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็พูดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ฟังว่าเราขยายร่องอ้อย เราสามารถที่จะใช้รถขนาด 24 แรง 27 แรงนะครับ เข้าไปใช้ในร่องอ้อย อย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับ ว่า1นะครับ การใช้ในการลง ripper นะครับ ฝังปุ๋ย แล้วก็มีการ เก็บลูกหญ้านะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราก็สามารถที่จะปั่นนะครับในแถวอ้อยนะครับ เพื่อ เหมือนกับคล้ายๆกับคนใช้จอบ ถากได้เลยนะครับ และจะลดระยะเวลานะครับ ลดต้นทุนนะครับ ลดการใช้แรงงานคนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็3นะครับ เมื่อเรานำเทคโนโลยีเข้ามาในการบริหารจัดการแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือในตอนนี้นะครับ ก็คือในช่วงของถ้ามีการตัดอ้อยนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงของหน้าแล้งนะครับ ซึ่งบริเวณในจังหวัดเลยนี่จะเป็นบริเวณที่มี เป็นแอ่งกระทะนะครับ แล้วชั้นบรรยากาศขึ้นไปจะมีความร้อนสูงนะครับ ในส่วนของถ้ามีการเผาอ้อยนะครับ เศษในการเผาอ้อยที่เรียกว่าหิมะดำจะปกคลุมเต็มพื้นที่นะครับ เราก็จะมาทำยังไงนะครับ ท่านผู้ว่าก็มีแนวนโยบายนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ ท่านก็ให้มีการรณรงค์นะครับรณรงค์นะครับ ร่วมกับทางเกษตรจังหวัด ทางเกษตรอำเภอวังสะพุง ทางเกษตรจังหวัดเลยนะครับ โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้มีการ สาธิตนะครับ เครื่องจักรเครื่องกลนะครับ เผยแพร่ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เรื่องการตัดอ้อยโดยใช้รถตัดอ้อยและนะครับ สำคัญที่สุดการ เศษวัสดุจากการตัดอ้อยนะครับ ก็คือใบอ้อยเราจะทำยังไงนะครับ เราจะจัดการยังไงนะครับ เพื่อที่จะเราที่จะให้ไปจัดการในแปลงอ้อยได้หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับผมก็ได้เสนอในส่วนของ เครื่องจักรที่เข้ามาช่วยก็คือ1นะครับ เครื่องจักรที่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ฉีด ฮอร์โมนหรือน้ำหมักนะครับ เพื่อที่จะย่อยสลายใบอ้อยเลย2นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของ การจำหน่ายใบอ้อยนะครับ การจำหน่ายใบอ้อยให้กับ โรงงานน้ำตาลนะครับ เพื่อที่จะ ได้มูลค่าเพิ่มจากการ ขายใบอ้อยนะครับ เป็นผลพวงจากเป็นผลพลอยได้จากการตัดอ้อยได้ด้วยนะครับ อันเนี้ยนะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับ ได้เล็งเห็นว่ามันสามารถจับต้องได้จริง มันสามารถทำได้จริง พี่น้องเกษตรกรก็จะสามารถนำ การใช้เทคโนโลยีนี้นะครับ เข้าไป ใช้กับในแปลงของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะเป็นการลดนะครับ ลดการใช้แรงงานคนและลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลกำไรให้กับเกษตรกร ก็หลังจากการปลูกนะครับ การเก็บเกี่ยว การปลูกเสร็จ การเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ เราก็จะมาในส่วนของการให้น้ำนะครับ ซึ่งการให้น้ำของเราเนี่ยจะเป็นการให้น้ำหยด 100% นะครับ ซึ่ง ทำไมถึงเป็นน้ำหยด 100% นะครับ ซึ่งเราก็ อย่างแปลงที่ ไม่มีแหล่งน้ำนะครับเราก็จะเจาะเป็นบาดาลนะครับแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับผมก็จะมีทั้งเครื่องวางสายเครื่องเก็บสายนะครับอันนี้เราจะซื้อมา 4-5 ชุดนะครับแล้วก็เราก็จะบริหารจัดการในแปลงของเรานะครับอย่างอ้อยใหม่นะครับพอเราปลูกเสร็จปุ๊บเราวางนะครับเราก็จะให้ระบบน้ำไปที่ 8-12 ชั่วโมงนะครับในส่วนของอ้อยตอนะครับพอเรา ตัดเสร็จนะครับ ลงปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็จะใช้น้ำหยดประมาณสัก4ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นการบำรุงนะครับอ้อยก็จะงอกขึ้นมา 90-100% นะครับถ้าเรามีระบบน้ำให้นะครับก็แนวคิดในอนาคตของผมนะครับก็ เราก็ได้ใช้ในส่วนของเทคโนโลยีเข้ามานะครับ คือทีนี้เราก็จะรวบรวมนะครับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะทำเป็นแปลงใหญ่นะครับจดวิสาหกิจชุมชนนะครับเป็นแปลงใหญ่เพื่อที่จะให้การบริหารจัดการนะครับให้พี่น้องที่ยังไม่มีเครื่องจักรเครื่องกลทางการเกษตรนะครับ ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในส่วนของการที่จะเรารวมกลุ่มทำแปลงใหญ่นะครับเราก็จะได้ มีเงินกู้มานะครับแล้วก็ ดอกเบี้ยต่ำนะครับเพื่อที่จะมาซื้อเครื่องมือเครื่องจักรให้ ซื้อเครื่องมือเครื่องจักรมาเพื่อบริหารจัดการในแปลงอ้อยในกลุ่มนะครับกลุ่มแปลงใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับผมก็มีแนวคิดว่าถ้าทำอย่างเงี้ยนะครับการทำไร่อ้อยนี่จะยั่งยืนนะครับเราจะทำยังไงนะครับที่จะให้ ไม่เกิดผลกระทบกับสังคมนะครับไม่เกิดผลกระทบกับ พี่น้องประชาชนไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็จะทำตัวเนี้ยนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวผมเองนะครับก็ได้ หลังจากที่เรา ทำไร่อ้อยอยู่ในพื้นที่ในชุมชนนะครับผมก็ได้ รับคัดเลือกจากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้เป็นนายกสมาคมเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับแล้วก็ ในพื้นที่นะครับเราก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในหลายๆส่วนนะครับอาทิเช่นนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับอาทิเช่น ประธานกตล.นะครับของสภ.หนองยาป้องนะครับแล้วก็ประธาน กรรมการสถานศึกษาในชุมชนนะครับเราก็จะได้เข้าไปทราบนะครับถึงแนวทางแนวคิดปัญหานะครับที่เกิดขึ้นในชุมชนเราจะเอามา ประยุกต์ยังไงนะครับกับการทำการเกษตรการทำไร่อ้อยเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับชุมชนเพื่อที่จะให้เกิด ประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดในชุมชนเราสามารถที่จะช่วยชุมชนได้อย่างไรนะครับอันเนี้ยนะครับผมก็พยายามที่จะ สร้าง สิ่งที่ดีๆนะครับให้กับชุมชนให้กับสังคมนะครับโดย การใช้ การทำไร่อ้อยนี่แหละการใช้นวัตกรรมนะครับเพื่อที่ลดผลกระทบต่างๆชาวไร่อาจจะร้องเรียนคนอื่นที่ไม่ได้ทำไร่อ้อยนะครับเขาก็ร้องเรียนว่าเนี่ยเผาอ้อยมี หิมะดำนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อที่จะไปอธิบายแล้วก็จะเราสามารถทำให้เขาเห็นว่า เราพยายามที่จะ ทำ ลงมือทำใช้นวัตกรรมเข้ามาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับสังคมโดยรวมครับขอบคุณครับ
สำหรับเกษตรกร รายนี้นะครับนายจีรพงศ์ ทันวงษาซึ่งเป็นเกษตรกร ผู้นำทางด้าน การผลิตอ้อยของจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ เป็นผู้ที่คิดค้นนวัตกรรมของตัวเอง ผสานกับเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันนะครับในเรื่องของ การพัฒนาการผลิตอ้อยเกิดเทคโนโลยีที่ สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตอ้อยโดยที่ใช้แรงงานลดลงนะครับโดยใช้เครื่องจักรมาทดแทน มีการใช้ระบบเครื่องจักรผสมผสานกับ การใช้ระบบน้ำนะครับของเกษตรกรรายนี้ แล้วก็สามารถเป็นวิทยากร ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของการผลิตอ้อยให้ได้คุณภาพให้ มีคุณภาพแล้วก็มีต้นทุนลดลงนะครับคุณจีรพงศ์เนี่ยจึงมีโอกาสในการผลักดัน นโยบายต่างๆนะครับที่จะทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีความกินดีอยู่ดีโดยใช้ เทคโนโลยี ร่วมกับ ภูมิปัญญาในการเผยแพร่ความรู้ให้กับเกษตรกรในจังหวัดเลยและชาวไร่อ้อยทั่วไปครับ
ค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดเลยนะคะ โดยกลุ่มอารักขาพืชนะคะได้เข้ามานะคะส่งเสริมสนับสนุนให้จุดนี้นะคะของคุณจีรพงศ์ ทันวงษาก็ได้ช่วยเหลืองานของทางสำนักงานเกษตรจังหวัด และหน่วยงานอื่นๆมาอย่างมากมายนะคะเช่นการเป็นวิทยากรนะคะ ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต อ้อยโดยใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรแล้วก็มีนวัตกรรมและ ในเรื่องของงานรณรงค์ไม่เผาซึ่งเป็นวิทยากร ในเรื่องของการลดการเผาอย่างเข้มข้นในปีนี้ซึ่งเราจัดที่อำเภอวังสะพุง จำนวน3ครั้งด้วยกันนะคะ ผลปรากฏว่าค่า PM 2.5 และค่าความร้อนนะคะจุดฮอตสปอตในพื้นที่ที่ปลูกอ้อยในเขตอำเภอวังสะพุงลดลงครึ่งหนึ่งจากปี 2563 ก็ถือว่าเป็นผลมาจาก การรณรงค์อย่างเข้มข้นและคุณจีรพงศ์ก็ได้ให้ความช่วยเหลือร่วมมือกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเลยด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณค่ะ